กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันกุลวลี นพอมรบดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตหนึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ ดิฉันมีเรื่องขอหารือท่านประธานเพียงเรื่องเดียวค่ะ สืบเนื่องจากเหตุการณ์อุบัติเหตุรถชนราวสะพานแล้วตกลงแม่น้ำแม่กลองเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บนสะพานธนรัตน์ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีตามที่ปรากฏในสื่อหลาย ๆ สำนักนะคะ ก็ได้มีการตั้งคำถามจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ถึงความปลอดภัย ความแข็งแรงของโครงสร้างสะพาน ขอคลิปวิดีโอด้วยนะคะ โดยหลังจากที่เกิดเหตุนะคะดิฉันเองก็ได้ลงพื้นที่ร่วมกับทางท่านหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัด และท่านผู้นำในท้องที่ โดยเฉพาะต้องกราบขอบพระคุณทางแขวงทางหลวงราชบุรีนะคะ ท่านผอ.ปิยวัฒน์ไสงาม ที่ได้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนในการติดตั้ง barrier พร้อมทั้งนำแผ่นกาดเลนนะคะ หรือราวกันตก และนำกรวยยางติดตั้งตั้งแต่หน้าอุโมงค์ศาลคุณตาหลักเมือง จนถึงบริเวณคอสะพาน เพื่อเป็นการบังคับทางเดินรถ และในการลงพื้นที่นะคะ ก็ได้ขอให้แขวงทางหลวงได้เพิ่มในเรื่องของงานอำนวยความปลอดภัย งานปรับปรุงจุดเสี่ยง เช่น ตีเส้นแบ่งช่องทางเดินรถให้ชัดเจน ตีเส้นชะลอความเร็ว ติดตั้งป้ายเตือน ป้ายสัญญาณสะท้อนแสงนะคะ ไฟกระพริบ แต่สิ่งที่พี่น้องร้องถามกันมามากก็คือการแก้ไขปัญหาในอนาคตค่ะท่านประธาน โดยเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ รัฐบาลณขณะนั้นอยู่ภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้มีการประชุมครม.สัญจรครั้งที่หนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี และได้มีการลงพื้นที่มาตรวจราชการที่จังหวัดราชบุรี โดยณขณะนั้นนะคะ ทางจังหวัดเองก็ได้มีการนำเสนอขอให้ทำการสำรวจออกแบบและปรับปรุงสะพานธนรัตน์บนถนนทางหลวงหมายเลข สามสามศูนย์ ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองสร้างสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะ มีอายุเก่าแก่กว่า หกสิบสาม ปี ฉันจึงขอหารือท่านประธานผ่านไปยังกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม ขอให้เร่งรัดการปรับปรุงการก่อสร้างเพื่อเสริมความแข็งแรงของโครงสร้างสะพานเดิมที่ชำรุดเสียหายที่มีอายุเกินกว่า หกสิบสาม ปีนี้ โดยเฉพาะการออกแบบขอให้เสริมความแข็งแรงของราวสะพาน และเสริมอุปกรณ์ความปลอดภัยอื่นๆที่จำเป็น โดยเฉพาะที่ช่วงเบียดขึ้นสะพานนะคะถนนเนี่ยจะถูกบีบเลนจากสี่เลนเหลือแค่สองเลน ซึ่งถือว่าอันตรายมาก โดยณขณะนี้นะคะอยู่ในห่วงของการจัดทำงบประมาณปี หกแปด พี่น้องชาวราชบุรีนะคะก็มีความหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะถูกจัดอยู่ในอันดับความสำคัญอันดับต้นๆของกรมทางหลวงนะคะในการทำงบประมาณในปีต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ